ของดีของจริงมาแล้วพ่อแก้วแม่แก้วมาฟังทางนี้ เกษตรกรเขารู้จักดีพ่อแม่พี่น้องเขารู้จักดีฟาสมณชัยนี้ ของดีแน่นอน ขวดเดียวขวดเดียวเอาอยู่ ขวดเดียวขวดเดียวเอาอยู่พี่น้องก็รู้
ครับวันนี้วันนี้มาแอลสวนป่อยังครับ
ครับ ท้องครับ
ปวดท้องเนาะอ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาแอลสวนพริกเนาะ
ครับ
เป็นพริกอย่างแน่ป่อ
อันนี้เป็นพริกสันกำแพงครับอัมพวาเป็นพริกแซวเนาะ
อืมปอใจฟาดมันใช้มากี่ปีละ
เราจะมาได้หลายปีแล้วครับถึงปุ๋ยถึง เนี่ยฟัด
ปีนี้ปีนี้เป็นจะได้พ่องครับ
ปีนี้มันมันผลผลิตมันเพิ่มเนาะเจ้าของนั่นนะบอกว่า ไม่ใจตัวนี้แต่มันจะดีขึ้น
อ๋อมีคนแนะนำ
ครับ
มีคนแนะนำว่าออกมาใจฟาดมันใช้นี่เถอะ
ครับ
ลองพอเอ็เนาะ
ตอนปลูกที่แรกมันจะเขียวนะ
แสดงว่าลดโรคตัวเอง
ครับ มันลดหลอก
เนาะ อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนปลูกแล้วตายนัก
ครับตีนั่นตาย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังตายเจ้านี่บ่ได้ปลูกบ่ได้ใส่ตาย
อ๋อปลดล็อกใส่ก็
ใส่หมด
อ๋อใส่หมดเลยตามสูตรเลย
ครับตามชุดนะ
อืมเชื้อโรคเชื้อราลดลงไปทำให้พริกบะตายเนาะ
พริกก็บ่ตายแมงก็บ่นัก
แตกต่างจากแต่ก่อนเยอะกว่าครับ
เออเยอะมากเลยครับ
โลกี่บาทครับเดี๋ยวนี้
เขาอะไรสามสิบปลายเนี่ยเดี๋ยวนี้
สามสิบปลายครับ
ดีอยู่
ก็โอเคนะเนาะ
ครับดีอยู่
ครับ อันนี้ปลูกกี่ไร่นะปอเดี๋ยวเดินแอลก็ได้เนาะ
สองไร่กึ่งครับ แถวตั้ง หลุมบ้านอ่ะหนักที่สุด ตอนมันไซนี่มันจะอาทิตย์ละครั้งเนาะมันจะเว้นเว้นสามสี่วัน
อืม
จะของผมนี่มันจะเป็นแดงเนาะ
ครับอ๋อเก็บแดง
เพชรพริกกาม
แต่ของปอนี่เก็บเก็บแดง
ครับ
นี่ปอเนี่ยคนเดียวก็ครับ
ใช่ครับ
ว้าโธ่เน็ตเนาะ
ตายาย
เนาะ ปอปลูกพริกมากี่ปีละ
ไอ้สี่ห้าปีมันนี่แล้วเนาะ
อืมแต่ว่ามาเริ่มฟาดมนชัยนี่สองปีเนาะ
เออสองปีแล้วครับ
อืมหันความแตกต่างจะได้พอครับ
เอามันต่างกันเยอะเลยครับใจตัวนี้มันจะใหญ่ฝนจะใหญ่จะต้นก็สมบูรณ์นี่นะต้นสูง
อืมแต่แต่ใจฟาดมาเนี่ย
ครับถ้าบดใจมันจะเป็นลักษณะนี้ต่ำต่ำ
อ๋อเออเออ
เกี้ยก็นั่นนะใจ
ครับ
ของผมที่บ่ใจก่อนแถวนี้จะบ่ได้เก็บเลยนะนี่ มันจะตายแมลงมันลดลงเนาะ
อืม อืมเขาก็ดูแลง่ายขึ้นเนาะ
ครับวันนั้นสวนที่เหนือนี่มาถามว่าพ่อใจหยังวะ
อืม
เขาก็ใจใจฟาดหน่อใจเนี่ยมันใบมันจะสดมันมันเหมือนของผมของผมใบบดี
เออ อืม
<laughs> ใบมันด่างเนี่ยเจ้านั่นน่ะ
ครับ อืมอืม
เจ้าที่ อันทับสองอันเลย
ครับ พอสวนข้างนี่ก็หัวเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีใบเหลืองๆ
นี่ อ่าครับ
เนาะ เพราะว่าพริกเนี่ยโรคใบด่างเนาะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นเยอะ
ไม่ดัง
ใบเหลืองนี่นะ
ครับ
แต่ว่าพอสวนปอเนี่ย
อ่า
รู้สึกว่าจะบ่มีเลย
ครับ
ใบเขียว
ไม่เขียว
เนาะ แล้วลักษณะต้นเนี่ยต้นใหญ่
ต้นใหญ่ต้นสูงบอกว่า
อืมเนี่ยพอแต่แต่เขาขี่รถเข้ามาจะบ่เหมือนหมูเลยต้นมันสมบูรณ์เนาะ
ครับต้นสูง
ใบสมบูรณ์พอเริ่มผลแต่แต่อายุพริก
เริ่มมันดอกเนี่ยมันแตกดอกออกมาก็พ่นเลย
ดอกติ๊กๆกว่าครับนี่เนาะ
ดอกเตี้ยครับ
อืม
มันจะเป็นรุ่นสองนี่
อืมอืม
ออกกำรุ่น
สมัครมีกี่รุ่นปอ
สองรุ่นนะครับมันจะถึงเดือนเมษาตัวนี้ไงแกนะ
สองรุ่น โอ้ ครับโอ้อันก็เก็บให้เหมือนอยู่เนาะ
<laughs> แกเหมือนอยู่
อืมเขาถาเนาะปอกับพืชปลูกกับพริกนี่ก็ครับ
ครับปลูกพริก
อืม
หลังออกพริกออกก็ก็ปวด
อืมปลูกที่เดิมนี่เนาะ
ครับ
อืมโอ้แต่ก่อนกับ กับเนี้ยอิ่มมาตลอดนะครับ
ครับ
อืมเปิงอะดินมันโสมเนาะ
ดินมันโทรมเลยนะเอานี่มาใส่ดีขึ้นหลายเยอะมาก
อืม อืม ดีปอที่ใส่ปลดล็อกเนาะ
ครับ
แล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ยสูตรหนึ่งสูตรสอง
ครับ
อืมแก้ปัญหาทุกจุดพริกนี่เขาว่าปลูกซ้ำตีเก่าบดีกะ
ดีครับ
อยู่ที่เขาดูแลเนาะ
อยู่ที่เราดูแลครับ
ถ้าเคมีมันกับบาท่าเนาะ
แม่น่ะ
ต้องปรับสภาพดินตัวปลดล็อกถ้าว่าปอไถปอก็หวานตัวเลย
วันเลย
ปอก็ใจเจี๊ยกะเหมือนที่ผมบ้านนี่กะ
ครับปีปีนี้ใจครับไปที่เนี่ย
อืมปอไปหู้จะได้โรงงานปุ๋ยอยู่ราชบุรี
ไก่อยู่ในกระสอบนั่นนะ
เอ้ย พอดีพี่แอลบ้านบ้านน้องตัวเองกะ
ครับ
เปิดอยู่ราชบุรี
ปุ๋ยนี่มันอยู่ใกล้ๆที่ตัวอยู่ฮันเลยเนาะ
เออ
อยู่ราชบุรีนอนบ่ต้อง
ครับ
ปุ๋ยมันดีกว่ากันนักใช่เราจะโห่นั่นดีว่าพืชเป็นจะได้
เออแกก็แกก็ใจอยู่กะ
ครับ
โอเควันนี้ขอบขอบขอบคุณปอมากนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะเป็นอินทรีย์